สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ลานแคมปิ้ง ณวนาแล้วนะครับ เป็นลานต้นตะโก นะฮะ วันนี้บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน อากาศก็ดีอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะพาทัวร์ บนลานกลางเต็นท์ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพากันไปดู น้ำตกนะฮะ มันจะมีน้ำตก ใสๆ เขาบอกว่าที่นี่ น้ำน้ำใสมาก แล้วก็ เย็น เดี๋ยวเราจะพากันไปดูนะครับผม นี่เลย อ่า ตอนนี้เราก็ถึงน้ำตกแล้วนะครับผม น้ำใสมากครับผม นี่ น้ำใส น้ำเย็น เมื่อกี้เราไปจับดูนะครับ โอ้โห น้ำเย็นมาก น้ำไหลมาจากทางนู้นนะครับ ไหลลงมาลงมาเป็น มันจะเป็นขั้นบันไดนะครับ น้ำใสแล้วก็ไม่ลึกเด็กสามารถเล่นได้นะครับ โอ้โห สวยมากครับผม ตอนนี้คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ บรรยากาศก็ดี ข้างๆก็จะเป็นติเป็นภูเขา มีต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะ จะบอกว่าใสมากครับทุกคน ประมาณนี้เลย บรรยากาศดีครับ นู่นเห็นไหมครับ มีปลา มีอะไรเต็มไปหมดเลยฮะ ตอนแรกเราคิดว่ามันจะไม่ใสเท่านี้นะฮะ โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูของจริงแล้วใสมากครับผม เดี๋ยวเราจะไป เดินชม ตรงลานกลางเต็นท์กันต่อนะฮะว่าเราจะไปกางเต็นท์ที่ไหนกัน Let's go
จะทำตรงนี้
วันนี้เราไม่ไม่กางเราจะกางอันนี้ก่อน
เราทำตรงนี้
เดี๋ยวเราจะมากางเต็นท์กันนะครับทุกคน
หนูต่อด้วย
โอเคพี่โนครับ พี่โนมา แล้วอ่าเดี๋ยวเรามากางเต็นท์กัน นี่กางเต็นท์อย่างนี้ ตัวนี้เราจะใช้เป็นวิดาลิโด ปูซานไซส์ L นะครับ
ดูทิศทาง
แรงไหมครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นการ กางวิดาลิโดนะเอาไปไปทางนู้น อาหารไปทางนู้น อันนี้จะเป็นชุดเสา มา
เออ
<laughs>
เออ
อันนี้เต็นท์อันนี้เต็นท์เพื่อนบ้านเรานะครับ เต็นท์เพื่อนบ้านเรานะครับสองคนนะตอนนี้ <laughs> กำลังกำลังเล่นอยู่นะครับอันนี้อันนี้เราก็จะเสร็จแล้วนะ ครับประมาณนี้ อ่าโอเค
อันนี้มันเสาครับ
เดี๋ยว
หาเสาอันนี้มา
อยู่ฝั่งนู้นอ่ะล็อกล็อกล็อกอันนี้ก่อนมาวิน พี่โนครับ
ครับ
เดี๋ยวพ่อเอานี่ไปก่อน
โอ้ my gosh
อ๋ออันที่มันมีเหล็กคือเสาครับใช่ไหม
ใช่อันนี้มีเหล็กเสาครับ เดี๋ยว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 
<laughs> ไม่ตอกสมอก่อน
อ่ามาโนวาครับเดี๋ยวพ่อตอกสมอให้
ว่าว่าถืออันนี้ให้พ่อ
มา
ว่าไปถืออันนี้ให้พ่อ
มา เดี๋ยวพ่อตอกสมอให้
ให้มันถือให้
มาแล้ว
นาวายื่นให้พ่อ ยื่นให้พ่อทีละอัน
ไม่หนูเธอ
อืมถอยหลังไปติดต้นไม้ก็ได้
มุมมุมมุมซิดก่อน
ไม่เอาขึ้นก่อนค่อยหัน
วักซอยถึงทางนั้นแม่แป๊บนึง
โอ้ หาขอนั้นแป๊บนึง
อันเล็กเหรอ อันเล็ก
เธอดึงไว้ดึงไว้ เธอมาดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดินเหรอ เนี่ยมุมนี้เห็นอยู่
อ่าโอเค
แต่นี่เขาจะไว้ ปักตะกร้า
เดี๋ยวตอนนี้เราจะมา เป่าที่นอนกันนะครับ เออ ห้านาทีนะ Best way
ม้วนดีๆเลย พี่โนถอยก่อนลูก
เพื่อนเราเถิบเราเถิบเต็นท์ออกมาอีกไหม
ไม่ไม่ มันได้อยู่เธอดึงเขาดึงลองดึงอยู่มันก็ชนต้นไม้พอดี หรือเราอยากได้กว้างกว่านั้น
ไม่หรอกสวัสดีเราก็กางเสร็จกันแล้วนะครับ นี่เต็นท์เรา นี่ อันนี้เราก็จะมีที่นอน แล้วก็มีเก้าอี้ มีที่ อ่า เราก็จะมีที่นอนเรียบร้อย ให้เด็กที่สำหรับเด็กเล่นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะวิ ดาลีโลไซ แอลปูซาน ตอนแรกแล้วว่าจะไม่กาง flysheet นะแต่ทีนี้มัน เหมือนเหมือนเหมือนฝนจะตกนะแต่แต่มันไม่ตกหรอกมัน ท้องฟ้าแจ่มใสอยู่ เราก็เลยกางเผื่อ กางเผื่อนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้ เดี๋ยวจะพาไปเดินดู รอบๆนะว่าประมาณไหน ประมาณนี้นะ นี่จะเป็นต้นตะกูนะครับ สวยงามมากครับ ตอนนี้คนเขาก็เริ่มเข้ามากางเต็นท์กันแล้ว ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศก็สบายๆอันนี้อันนี้ด้านหลังเต็นท์เรา เราจะอยู่ฝั่งฝั่งวิวภูเขา อันนี้ก็จะเป็นน้องๆที่มาด้วยกันนะครับ เต็นท์เล็กเต็นท์น้อย อ่าก็จะประมาณนี้นะ อันนี้ชุมชนเราจะอยู่ตรงนี้นะครับผม อ่า ชุมชนเราจะอยู่ตรงนี้นะ โอเค feel กางเต็นท์มันก็เป็นแบบ ธรรมชาติธรรมชาติหน่อยนะครับ นี่นะเออนี่ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะ ตั้งกล้องไว้ตรงนี้ แล้วเราก็จะทำกิจกรรมกันนะครับ พี่โนระวังเปื้อนนะลูกมันมีมันมีดิน มาทางนี้เร็ว ของเราเสร็จยัง นี่ทางลงก็ จะประมาณนี้นะครับเป็นหิน เป็นหินอะไรเนี่ย เขาเรียกว่าหินอะไรไม่รู้ แต่ไม่ไม่แฉะนะครับลดลงได้ ลดลงได้นะอันนี้ก็จะเป็นเหมือน เหมือนทุ่งดอกกระเจียวเออเนี่ยประมาณทุ่งดอกกระเจียวนะครับ อ่ะเราลงมานี่เลย ก็จะเป็นเหมือนสวน เหมือนสวนต้นตะก็สวนต้นตะกูแหละ <laughs> สูง มีกล้องวงจรปิด อ่ะ ตอนนี้คนเขาก็เริ่มเข้ากลางเต็นท์แล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็น เป็นที่จอดรถนะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่จอดรถอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไปเราจะไปดูลานกัน ลานมันก็จะแบ่งแยกเป็นเป็นสองฝั่งนะครับ มันจะมีฝั่งซ้าย อันนี้ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวามันก็จะเห็นเป็นเหมือนวิว วิวภูเขาฝั่งนู้นนะหมอกบางๆกบปลายภูเขา มีสถานที่ให้เด็กวิ่งเล่นได้นะครับ ชิวๆ ฝั่งนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งใกล้ห้องน้ำห้องน้ำอยู่ฝั่งนู้นนู่นเห็นสีเทาๆอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นฝั่งห้องน้ำ ห้องน้ำสะอาดนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นลาน นี้เพื่อนๆแคมปิ้งเขาก็กางเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูที่เรากางนะครับว่าอยู่ตรงไหน นี่โนวาไปไหน
พ่อเราไปอาบน้ำกันเรา
โอเค
เราเราไปเล่นน้ำกัน
โอเค ไป ไป นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่เรากางนะครับ ใต้ต้นตะกู เต็นท์เราก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นเนิน เนิน เนิน เนินลงเวลาฝนตก เราไม่โดนน้ำแน่นอนนะฮะ อ่ะเราก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ อันนี้เป็นชุมชนเราครับผม <laughs> อ่า เราก็จะใช้เต็นท์ของวิดาลีโดนะครับ ภูซานไซส์ L ประมาณนี้นะ นี่ก็เต็นท์ของน้องๆนะครับ นี่ อันนี้เต็นท์คนโสดครับผม นี่เต็นท์คนโสดนะครับ นี่อยู่แบบสมถะนะครับสำหรับใครที่อยากจะมานอนกับคนโสดก็มาได้นะครับ นี่ก็จะเป็นอีกเต็นท์หนึ่ง คนมีคู่แล้วก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับผม อืม เราก็จะใช้ มีอันนี้ด้วย ตอนแรกก็กลัวฝนตกนะ แล้วก็เลยเอาไฟชีตมากางนะครับ กันฝน จริงๆตัวเต็นท์ของวิดามันก็ มันก็มี tarp ในตัวอยู่แล้วนะครับ แต่เราเอามากางเผื่อแบบเราทำนู่นทำนี่กินหน้าบ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเต็นท์ของเพื่อนเรานะครับ บรรยากาศรวมๆก็จะประมาณนี้ ลานเขาสะอาดสะอ้านดีนะครับ อืม ร้านเขาก็จะสะอาดสะอ้านดี ประมาณนี้นี่ วันนี้อากาศดีอากาศเปิด นี่นะครับ มีพื้นที่ให้เด็กวิ่งเล่น อ่า ใครที่มี ตัวเล็กนะครับ มีลูกมีอะไรก็สามารถเอามาวิ่งเล่นได้ มีที่นั่ง มีสะพานฝั่งนู้นนะฮะ ฝั่งนู้นมันจะเป็น ริมน้ำ เหมือนเป็นน้ำตกนะ แต่น้ำใสมากครับ ใสมากแล้วก็เย็นด้วย เดี๋ยวเราให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะ ประมาณนี้ ครับผมหลังจากที่เราไปกางเต็นท์กันเสร็จแล้ว เราได้ที่กางเต็นท์กันเรียบร้อยแล้วครับ เต็นท์แล้วก็กางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะพามาเล่นน้ำกัน นะครับ เพื่อความชุ่มเย็น โอ้โอ้โอ้เป็นน้ำตกเล็กๆ ไม่ก็ไม่เล็กอ่ะ ก็ ใหญ่อยู่นะ แต่น้ำใสมากนะครับ ประมาณนี้ น้ำใสเห็นตัวปลาเลยนะ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ท่ามกลางธรรมชาติ Ana-Wana ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ ถ้าอยู่ในโซนไม่ไกลกรุงเทพมากนะครับ มีลานกางเต็นท์ที่สวยเขียวแล้วก็ห้องน้ำสะอาด ที่สุดเลยก็คือมีน้ำตกนะครับ เล็กๆให้เราเล่น เด็กสามารถเล่นได้นะครับ น้ำไม่ลึกมาก น้ำไม่ลึกมันจะมีเป็นโขดหินหินตรงอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีตรงตรงตรงกลางเนี่ยตรงฝั่งนู้นให้ผู้ใหญ่สามารถเล่นได้ นะครับ จะบอกว่า โอ้ น้ำเย็นมากทุกคน น้ำใสสะอาดมาก โอ้ เดี๋ยวเราขอตัวไปเล่นน้ำกันสักครู่นะครับผม
ค่ะ น้ำตรง ค่ะ
อาเวน อาเวนมานี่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 ลูก น้องวันสนุกไหม สนุกไหมครับ <laughs> เย็นไหม น้องเย็นไหมครับ สนุกไหมครับ
สนุกว่ายน้ำเลยครับ หนาวอะไร
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ ริมน้ำ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ริมริมน้ำนะครับ ตอนนี้น้ำใสแล้วก็เย็นมาก เหมาะสำหรับเด็กๆเล่นได้นะครับ น้ำมันไม่ได้ลึกมาก มันก็จะมีที่ บริเวณที่ตื้นแล้วก็ ที่ลึกก็หมดเลย แต่ตรงนี้น้ำใสและเย็นมาก บรรยากาศชิลๆครับ ตอนนี้บรรยากาศ ใกล้จะค่ำแล้วนะครับ ทุกเต็นท์เขาก็จะเริ่มเปิดไฟกันแล้วนะฮะ สวยงาม ทุกเต็นท์เลยครับผม ที่นี่เงียบสงบนะครับ มีแต่เสียงจักจั่นร้อง ทั่วทั้งลานนะ อันนี้ก็จะเป็นภูเขานะ เราอยู่ภูเขาเล็กๆเลย นะ ก็จะได้เสียงตำครกตำสากกัน <laughs> ปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งทำกับข้าวนะครับ อารมณ์เหมือนเข้าค่ายลูกเสือแหละ เนาะ มันเป็นฟีลที่แบบอยู่ท่ามกลางธรรมชาติจริงๆ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะ เรา มาเก็บภาพบรรยากาศยามเย็นให้ได้เห็นกันนะครับผม
มันไปที่อยู่ตรง อยู่ตรง เปล่า
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ตอน กลางคืนนะครับผม ก็จะมี ประมาณนี้นะ อากาศก็จะเย็นๆนะครับ เงียบสงบ หลังสี่ทุ่มแล้วเขาก็จะให้งดใช้เสียงนะครับ ที่นี่ เราก็จะนั่งคุยกันแบบ เบาๆ สบายๆนะครับ ท่ามกลาง ป่าของต้น อะไรนะ ตะกูนะครับผม ประมาณนี้นะ บรรยากาศยามค่ำคืนก็จะประมาณนี้ครับ ได้ยินเสียงน้ำตกวอยๆอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ประมาณนี้ เราก็จะกลับไปที่ ที่พักเรานะครับ อยู่ฝั่งโน้น นี่ก็บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็จะ ประมาณนี้นะ คนเขาก็เริ่มจะ นอนกันหมดแล้วนะครับ มีห้องน้ำ นี่จะเป็นลานห้องน้ำ อ่า อันนี้มันจะเป็นบรรยากาศ ตอนกลางคืนนะครับ ประมาณนี้นะ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าทุกคน ก็ ตอนนี้ เช้าแล้วนะครับ อืม แสงตะวันแรก ของวันขึ้นแล้วนะฮะ เมื่อคืนก็โอ้ เย็นครับหนาวหนาว หนาวหนาวนะครับบรรยากาศหนาวหนาว พอดีพอดี ไม่ได้เย็นมากฝนก็ไม่ตกนะครับ ตอนนี้เราก็จะ ไป ทำธุระส่วนตัวที่ห้องน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามา ทำกับข้าวทำอาหารกินแล้วก็เดี๋ยวตากเต็นท์สักพักหนึ่งให้มันแห้งสักหน่อยนะครับ เราก็ จะ เก็บเต็นท์กลับบ้าน ไปกินกาแฟ ไปกินกาแฟต่อนะครับผม ไป ตอนนี้ก็บรรยากาศเช้าๆนะเรามาดูหลายๆมุมนะครับ มี ก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆด้วย มีก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆมาแล้วตอนเช้า นี่นะครับ สวัสดีทุกคน ตอนนี้เช้าแล้วนะครับ เราจะมาทำสเต็กกันนะครับ อืม บรรยากาศ เช้าๆนะครับ อากาศก็ เย็นๆ เหมือนมีลมหนาวเข้ามาแล้วนะครับ ช่วงนี้ บรรยากาศก็ดี ฝนไม่ตกนะครับ ตอนแรกเราคิดว่าฝนจะตกนะ ฝนไม่ตกดีมากครับเมื่อคืนสุดยอด ที่เราจะย่างของเช้าในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรา ตั้ง เตาแก๊สให้มัน ไปไปไป สอบนะครับพอกสอบ อ่า โอเค เราก็จะค่อยๆย่างไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ
ไปเรียกอาเทวดาเร็วๆ
มีเต็นท์ข้างๆนะครับ เป็นเพื่อนบ้านเรานะครับ เขาเอาแฮมเบอร์เกอร์มาให้นะครับ
ฮะ
ตอนนี้ไข่ดาวเราก็เริ่มจะใกล้สุกแล้วนะครับ อีกประมาณสัก ไม่กี่อึดใจนะครับ มายองเนสเอ้ยไม่ใช่มะเขือเทศ
ใช่ มานองเยส
มาเอ้ย <laughs>
ไม่ได้ไม่ได้ แจ๊คขอด้วยหน่อย
อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่สเต็กกับ ไข่ดาว อ่า ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไป กินกัน ก็ตอนนี้สายๆแล้วนะครับ เราก็เก็บเต็นท์อะไรกันเรียบร้อย นี่นะลานก็จะโล่งๆประมาณนี้นะครับ บรรยากาศเมื่อคืนสรุปแล้วก็โอ้โห เป็นอะไรที่ดีมาก เย็น ฝนไม่ตกแล้วก็มีหมอกบางๆนะครับ บรรยากาศ แบบ ไม่หนาว เย็นๆกำลังดี เงียบๆนะครับ สรุปแล้วก็ สรุปแล้วก็โอเคครับ ดีดีเลย บรรยากาศดีเลยครับที่นี่ Ana-Wana อยู่แถวหนองชะอมนะครับ สำหรับใครที่มาแล้วก็มาอีกได้นะครับ แต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยมาก็แนะนำที่นี่ก็ เป็นอีกที่หนึ่งที่ตอบโจทย์นะครับ มีทั้งภูเขาต้นไม้ น้ำตกนะครับ มีครบเลย แล้วก็ลานหญ้าที่กว้างๆอย่างนี้ให้เด็ก สามารถวิ่งเล่นได้ด้วยนะครับ ไม่แออัดกันแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหน ฝากติดตามกันด้วยนะครับ กดกดติดตามไว้ที่ แฟนเพจ โนวามาวินแฟนเพจนะครับ ก็ ไม่มีอะไร เดี๋ยวทริปหน้าเราจะไปไหน รอติดตามกัน Let's go.
เปิดให้หน่อย
มามามาเอาใส่
เปิดให้หน่อย